สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ช่วงเวลา เก้านาฬิกากับดิฉันอัชราปิ่นแก้วค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาระบุตอนบนของประเทศอุณหภูมิจะลดลงอีก ส่วนอ่าวไทยยังคงมีคลื่นสูงค่ะ ความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็นลง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพด้วยขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงทำให้อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวันค่ะ กระทรวงสาธารณสุขเฝ้าระวังโรคไข้หวัดนกทุกพื้นที่โดยเฉพาะตามแนวชายแดนพร้อมขอความร่วมมือผู้ค้าสัตว์ปีกและแผงจำหน่ายสัตว์ปีกในตลาดห้ามนำสัตว์ปีกที่ป่วยหรือตายมาชำแหละขายค่ะ นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าในช่วงนี้อาจมีหลายปัจจัยที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการระบาดของโรคไข้หวัดนกเนื่องจากหลายพื้นที่อากาศหนาวเย็นและเริ่มมีนกอพยพหนีอากาศหนาวมาจากต่างประเทศซึ่งอาจนำเชื้อมาแพร่ระบาด ขณะที่ปีที่แล้วพบผู้ป่วยโรคไข้หวัดนกสายพันธุ์ เอช ไฟว์ เอ็น วัน ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่องจึงมีความเป็นไปได้ที่โรคจะแพร่ระบาดเข้ามาในประเทศไทยตามบริเวณแนวชายแดนโดยผ่านทางการเคลื่อนย้ายสัตว์และการเดินทางของประชาชนตามแนวชายแดนจึงได้ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเฝ้าระวังโรคและการป่วยของสัตว์ปีกอย่างต่อเนื่อง สำหรับในช่วงก่อนถึงเทศกาลตรุษจีนก็ขอให้เร่งประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการค้าสัตว์ปีกและแผงจำหน่ายสัตว์ปีกในตลาดห้ามนำสัตว์ปีกที่ป่วยหรือตายมาชำแหละขายพร้อมทั้งขอความร่วมมือผู้ที่พบสัตว์ปีกป่วยตายผิดปกติให้รีบแจ้งแก่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์หรือผู้นำชุมชนเพื่อนำซากสัตว์ไปตรวจว่าติดเชื้อไข้หวัดนกหรือไม่ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะเกิดเหตุปะทะระหว่างแฟนบอลกับกองกำลังรักษาความมั่นคงในอียิปต์ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบสอง คนและบาดเจ็บอีกหลายสิบคนจากเหตุปะทะซึ่งเกิดขึ้นที่ด้านนอกสนามกีฬาในกรุงไคโรขณะกำลังมีการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมของสโมสรซามาเลกกับ เอ็น ปี เมื่อวานนี้ โดยตำรวจได้ตั้งแผงกั้นห้ามเข้าไปในสนามเนื่องจากที่นั่งเต็มหมดแล้วแต่แฟนบอลไม่เชื่อและพยายามบุกเข้าไป จึงถูกยิงแก๊สน้ำตาทำให้ฝูงชนแตกกระจาย วิ่งหนีชุลมุนเกิดการหกล้ม และเหยียบกันได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ทั้งนี้การแข่งขันฟุตบอลมักนำไปสู่เหตุรุนแรงในอียิปต์อยู่บ่อยครั้ง ขณะที่ทางการพยายามควบคุมจำนวนผู้เข้าชมการแข่งขันไม่ให้ล้นสนาม แต่ไม่ได้รับความร่วมมือจากแฟนบอล โดยการพยายามบุกเข้าไปในสนามเช่นนี้ เคยทำให้แฟนบอลเสียชีวิตถึง เจ็ดสิบสอง คน ระหว่างศึกการแข่งขันในเมืองพอร์ตซาอิดเมื่อ สาม ปีก่อน ค่ะและทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้ ช่วงต่อไปนะคะ ติดตามได้อีกครั้งในเวลา สิบนาฬิกาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าของเข็มที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำหน่ายเข็มละ สามร้อย บาท รายได้สมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชน สนใจสั่งจองได้ที่ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ จังหวัดทุกจังหวัด ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สาม สาม